เอาสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็สูตรป่าแตกเซลล์ผู้ให้นะครับผมคือจะไม่ได้ ออกล่านะครับผม มื่อนี้ไฟเบิดครับผมไฟเหลือนิดเดียวนะครับ อ่าพอดีแล้วครับได้มาแนะนำนะครับ ตอกที่ทำใหม่กับตอกทำไมผมว่าตอกตอกไม้ดิบกับตอกไม้แห้ง นะครับ มันแตกต่างกันยังไงแล้วเสียงหนูทำไม ผมถึงว่าตอกกำนี้หนูยังไม่ออกตอกกำนี้หนูออกนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ตอกกำใหม่ที่ผมทำเสร็จวันนี้นะครับ ขนาดสามสิบเซนเท่ากันนะครับสามสิบเซนเท่ากันเลย นะครับผม คือตอกกำนี้เนี่ยครับเป็นไม้ไผ่สามฤดูนะครับ เป็นไม้ไผ่สามฤดูเป็นตอกติวนะครับ ตอกกำนี้ผมจะให้หนูแบบพุ่งเลยนะครับผม แต่ต้องรอให้แห้งก่อน เดี๋ยวผมจะมานำเสนอว่าทำไมตอกกำนี้หนูยังไม่ออกนะครับแต่ถ้าเป็นหนูหน้าใหม่ๆนะครับผมยังไม่เคยโดนการล่อจากตอกนะครับออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นฤดูเกี้ยวของหนูแล้วนะครับมาฟังเสียงกันนะครับแล้วผมก็จะอธิบายในส่วนของเสียงให้ฟังนะครับ ครับผม นะครับ เสียงนะครับเสียงแบบนี้นะครับลักษณะคือหนึ่งตอกยังไม่แห้งนะครับทำให้เสียงเนี่ยออกแล้วออกทู่ๆนะครับเสียงไม่ใส นะครับผมและทีนี้ปัญหาที่เขาจะเข้าหนูเข้าเข้าเร็วออกเร็วนะครับถ้าเข้านะครับ แต่ปัญหาตรงที่ว่าเสียงเนี่ยเวลาเราไปสั่นมันจะไม่ออกเสียงหึกๆแบบนี้หนูเนี่ยจะไม่ออกนะครับ ที่เราต้องแก้ไขหนึ่งครับผมต้องไปถักด้านในนะครับถักเส้นตอกด้านนอกนะครับถักแล้ว ต้องไปถักด้านในนะครับเพื่อให้ตอกเนี่ยครับบานออกนะครับเพื่อให้ตอกบานออกเพื่อให้เกิดเสียง นะครับ ทีนี้เนี่ยครับพอให้ถักออก อ่าก่อนที่จะถักเนี่ยต้องรอให้ตอกแห้งตากสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับเพราะตัวนี้เป็นตอกติว นะครับ ตากสักสองอาทิตย์พอตากสองอาทิตย์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาทำการถักด้านใน นะครับปกติเราถักด้านนอกเสร็จแล้วนะครับ พอเราก็มาถักด้านในเพิ่มขึ้นมาอีกพอตอกรอบนอกเนี่ยมันจะมีจำนวนเยอะกว่ารอบใน นะครับพอถักได้ปุ๊บแล้วก็ออกมาลองนี่แหละครับผมเวลาสั่นอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเสียงดีออกมาอย่างนี้จะรู้เลยครับผมว่าพื้นที่กว้างๆเนี่ยมันจะรู้ว่า ออกหรือไม่ออก นะครับออกหรือไม่ออกมันจะรู้เลยครับผม นี่เขาเสียงเขาเรียกว่าเสียงมันทื่อนะครับผมเสียงมันทื่อเสียงไม่ใส นะครับผม ออกยากต้องรอแห้งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ แล้วก็มาดูข้อแตกต่างกันนะครับ ว่าตอกกำนี้ออกนะครับทำไมผมถึงบอกว่าตอกกำนี้ออกนะครับ มาฟังเสียงกันครับผม มีข้อแยกแยะระหว่างตอกกำนี้นะครับผม ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีข้อแยกแยกเป็นสอง อ่า แยกเป็นสองข้อนะครับ อ่า มาฟังเสียงกัน จุดที่ผม mark ไว้ แล้วก็จุดที่ผมไม่ได้ mark ไว้นะครับ แต่สั่นได้ทั้งสอง มาดูจุดที่ผม mark ไว้ก่อนนะครับ เสียงใสกิ๊กนะครับ นี่ตอกตากได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับผม แต่สั่นระยะสูงๆ เสียงดี ขยับลงมาสักประมาณเอว เสียงดี เสียงดี แต่ก็ยังบอกว่าไม่เท่าไหร่นะครับผม เสียงดี พอระยะพ่อหนูจะวิ่งมาข้างล่างเนี่ยครับผม มาใกล้ๆเนี่ย เราจะมีการสั่นด้วยนะครับ จะมีการสั่นด้วย ผมเลยใช้เรียก เอ่อ เรียกกำนี้เนี่ย ผมเอาเรียกหนูนะครับผม ระยะไกล คือฝั่งด้านที่ผมมาร์ค พอผมได้ยินเสียงหนู ผมจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สั่นระยะต่ำระยะเท้าเนี่ย เสียงนี้ดูดหนูเข้ามาเลยครับผม หนู หนูนี่ชวน ชวนให้หนูเข้ามาใกล้ได้นะครับ เพราะเสียงมันไม่มีติดขัดนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ ระยะสูงนะครับ เสียงดี แต่ไม่ก้องเท่ากับฝั่งตรงนี้นะครับผม แต่เสียงดีเลยครับผม แต่พอพอมาระยะไล่ลงมาครับ คือระยะนี้คุณสมบัติของด้านนี้เขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตีตอกเนี่ยมันจะมี มันจะมีตอกแต่ละกำจะไม่เหมือนกันนะครับผม ตอกแต่ละกำจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าออกทุกกำนะครับผม แต่ถ้าเราได้มาฟังแบบนี้นะครับ สภาพแวดล้อมด้านนอกแบบนี้เนี่ย เราจะรู้นะครับ คน คนที่เคยหาหนูแล้วก็คนที่เคยทำตอกเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าออกหรือไม่ออกนะครับผม นะครับ คู่ คู่ของเขานะครับ ที่ผมนำออกไปล่านะครับ ตอก ตอกกำนี้และคู่ที่ผมปล่อยไปแบ่งไปทางชุมแพนะครับ คู่นั้นก็ สิบเอ็ด กิโลแล้วครับผม แต่คู่นี้ก็ได้ ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าคู่นี้เนี่ยทำทีหลังนะครับ ผมจะไม่ค่อยออกได้ใช้ แต่ว่าได้ตัวแล้วนะครับ ได้ตัว สี่ห้า ตัวแล้วนะครับผม จะใช้กำ กำที่แบ่ง อ่า ทางน้องทางชุมแพไปก่อนนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมสัมผัสจากเสียงขนาดไม้สามสิบเซนขึ้นไปใช้ได้นะครับไม้ที่เราใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ไผ่ชนิดไหน ขอให้มี นะครับขอให้มีข้อหรือป้องนะครับผมขนาดสามสิบเซนขึ้นไปเป็นไม้ไผ่แก่จัดนะครับผมแล้วก็ลองทำตามวิธีตามช่อง YouTube ที่ผมทำเลยนะครับผมแล้วท่านจะทำเป็น นะครับผมหรือใคร ไม่อยากทำก็ทักเข้ามาได้ผมพร้อมแบ่งนะครับอย่างกรรมที่ผมใช้แล้วผมแบ่งไปหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง หนองบัวลำพูนะครับกำนั้นก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโล สามสิบกิโล สามสิบสี่สิบกิโลมีนะครับผม แล้วก็แบ่งไปทางแวงน้อยนะครับกำนั้นต้นฤดูนะครับก็แบ่งไปนะครับต้นฤดูนี่เขา ต้องบอกว่าสะพายออกไม่ได้ครับต้องแบกใส่บ่ามานะครับผมผมก็แบ่งนะครับผมถ้าทำได้เสียงประมาณแบบผมรู้ว่ามันออกแล้วผมก็แบ่งแต่ถ้าทำไม่ได้แล้วมันไม่ออกเนี่ยผมก็บางกรรมผมทิ้งก็มีนะครับทิ้งก็มีนะครับผมถ้ามันไม่ออกก็ไม่กล้าเอาให้นะครับเราสัมผัสจากเสียงแบบนี้เงียบๆแล้วมัน ดูว่ามันออกผมถึงจะปล่อยไปนะครับผมถึงจะปล่อยไปก็ฝากติดตามหรือใครต้องการทำเข้าไปดูตามช่อง YouTube ของเซลล์ผู้ให้ครับผมถ้าเป็นเพจก็จะเป็นตอกล่อหนูสูตรป่าแตกนะครับผม ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ